อ่ะ อันนี้เราก็ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยนี่ ก็ได้ของที่ระลึก โอเค ไปกันเลย วันนี้สมาชิกเยอะนะคะ แต่ย่า เก่งมาก ตอนไหนนางงงงีนิดนึง อ่า ถ่ายรูปกันอยู่ กำลังง่วนในการถ่ายรูป ช้าเลยเหรอ อ่ะ
พี่ปิ้นกระดุมหลุดเหมือนไอ้หญิงเลย หรือตั้งใจ ไปดูยีราฟกัน
ใจเย็นให้ผม
เขาล้มอีกไง
อ่า เรามาดู อันนี้ถึงยีราฟ ตอนไหนอยู่ยีราฟไหมลูก
มันก็ถ่ายรูปตามเล็บได้ยังไงอะ แล้วถ่ายรูปเล็บเนี้ย ได้ไหม
อันนี้ค่าอาหารเท่าไหร่คะ
ตะกร้าห้าสิบค่ะ
อาตะกร้าหนึ่ง โอ้ยเจ้านายไม่ปล่อยโลกสิลูก เจ้านายหยิบขึ้นมาก่อน อ่า อ่าเดี๋ยวแม่ปอน ขอแลบเยอะ <laughs> ขอแลบเยอะอ่ะ พี่รักขอแลบลิ้นเยอะ
ไม่เอาเป็นร้อยเลย
เดี๋ยวที่ป้าปอย
เอามาเร็ว
เอาที่เอาไป
มันยื่นหัวหนีไปเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาหน่อยเดียว
ไหนอ่ะ
มันเป็นถ่ายวิดีโอจะมาไหนไหนไม่ได้
ปีนแล้ว
ไปเจอใคร
ยืนดิยืนดิยืนดิ
ยืน ได้ป่ะปี
ไม่ซื้อเพิ่งถ่ายขอเอาไว้ถ่าย
อ่าต่อมาเป็นม้าลาย เจ้านายมาดูม้าลายเลยลูก กินหญ้าอยู่อ่ะเจ้า
เดี๋ยวหยุด
เราเด็ดหญ้าตรง
นาย
พี่บินพี่บินหันไหมเนาะ
นี้ให้มันได้
ได้ได้เลย เราสามารถทำได้
ได้เรา เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขโมยกินหญ้านะ
จะป้อนมันเหรอ อ่าอ่าป้อนป้อน
เล่นเปล่าตอนเนี้ย
กินนะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
มัน
หนังมันโคตรสวย
เดี๋ยวคุณ
ระวังนะ
ไปไปไปหาพ่อปอย
หนังเป็นธรรมชาติ
เคปล่อยมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ป่ะ
ลายแบบเป็น เรียกเลยเรียกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันฮี้หน้าขึ้นมามันฮี้หน้าฟันมา ก็เหมือนมีนะโดนไอ้นี่ ตัวนี้พ่นน้ำลายใส่ เนี่ยมีน่ะ อาราปาก้า อาราปาก้า
อัลปากา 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 เอาไปเอาไป บอกให้กินไง กินไหมนี่
มันไม่กินที่มือลูกมันกินในที่ที่ของมันนะมันมีที่ของมันอยู่แล้ว
ยังไม่กินมัน
อ่ะก็ย่าให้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 มั่ง
มานี่
<laughs>
ไม่ไม่กิน
ต่อมาเรามาดูอะไรครับเจ้านาย
นี่เลยู
อ ดโอ้โห ห่วงกินกันจริงๆเลย
เอายาถือเอง ตัวอะไรเหรอ
โอ้ยอุดดี อุดดี อุดนัวเนียนะน่าดู อย่าเอามือเข้าไปนะ น่าจะเป็นจิงโจ้ปะ
เหมือนเลยอ่ะ
จิงโจ้ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูป้ายชื่อก่อน ไปดูป้ายชื่อก่อน วอลบีจิงโจ้แคะ นี่ เฮ้ย มันเป็นจิงโจ้แคะนะ ไหนไหนไหนเอ้ยข้างในมีลูกอยู่ มีลูกอยู่ข้างในปะ
ใช่ปะ ไปดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เจ้าจิงโจ้น้อย
ตัวนึงอ่ะ
น่ะในนั้นใช่ลูกมันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ไปดูตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ขอซูมดูตรงนี้ก่อน ว่าใช่ลูกมันไหม
ลูกปะ
น่าจะใช่นะ ข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะ ชวนกอย่ามาดูชวนกอย่ามาดู ย่า อะไรอ่ะ
เออเออเออนั่นไงอยู่ใน
มันคือตัวอะไร
จิงโจ้ทำยังไงคะ
พุงอ่ะ อยู่ในพุงอ่ะ
แม่คะแม่
กอย่าเดินยังไงอ่ะจิงโจ้อ่ะ
จิงโจ้ทำยังไงทำให้คุณแม่ดูหน่อยค่ะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ ทำไงคะ
อ่ะ
ตรงนี้ก็มี
อันนี้คือกรงอะไรลูก
กรงเล็กครูนดูดิ
บ้างเนี่ย แรคครูนแรคครูน
เล็กครูน อยู่ตรงนู้น
ไหน
เห็นไหม
อ๋อ อยู่ไกลๆนั่นใช่ไหม
ตรงนี้ก็มี
มันหลับเหรอลูก
มีสองตัวอยู่ตรงนี้
ไหนอะ
นี่ไง เห็นขนมันปะ
ไหนอะอ๋อแรคคูน อ๋อแรคคูน
แล้ว
มันอยู่ใน มันอยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ยแม่ตัวนี้มันเดินแล้ว ไปทางไหนก็ไม่รู้ มันเดินไปทางฝั่งเนี้ย
มันแอบแล้วมันไม่ให้เราเห็นละ
อยากซื้อไอติมอ่ะอ๋ออยากอยากแบบถ้วยถ้วยช็อกโกแลตนะ
อ่ะเลือกเลย เอาอันไหนเอาไอติมอะไร เด็กนี่ก็คือชอบไอติมนะ
อันนี้
กระย่าอะไรคะ
ถ้วยช็อกโกแลตนะ
นี่ไงช็อกโกแลตอยู่ฝั่งนี้ลูก
ถ้วยช็อกโกแลต
อ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้ อ่ะ
ไปแล้วหน่อย
อ่ะ อ่ะพี่เจ้านายพี่เจ้านายสิลูกนี่ย่าเอาช็อกโกแลตนี้ไหม
อ่ะเลือกเลือก
หรือจะคิทแคท ย่าเอาคิทแคทไหม ตักตักช่วยช่วยไม่มีอ่ะสิลูกมันล้อ แกอุ้มไม่ไหวหรอก โอ้ย
ไหว แกหักแม่ เร็ว ปิ้นมายืน อยู่เฉยๆเดี๋ยวถ้าอยู่ไม่เฉยเดี๋ยวพากลับบ้าน เออเดี๋ยวกลับบ้านไหม ไอ้ปิ้นไปยืน
เป็นยืน
ปิ้นไปยืนปิ้นไป
มาแล้ว
ถ่ายริ้วก็ย่านไป
เอาไประวัง
ไม่ได้ปล่อยมันกลัวอย่าว่ามัน
มันกลัวจัดไอ้ไอ้ไอ้กอย่า
จอกแขะปะ
อะไรนะ
ที่จอกแขะปะตัวเล็กๆอ่ะอยู่ตรงนั้นนะ น่ารัก
จิ้งจอกแคะ จิงโจ้หรือเปล่าลูก
โจ้เลยอ่ะ
อ๋อ อยู่ข้างในกัน อันนี้ตัวอะไรขออนุญาตเอามือจับค่ะ
อย่าอย่ามือจับโกง
จิงโจ้แคะปะ
พี่ปิ๊งไปไหน
เฮ้ยแม่ตัวนั้นมันออกมา
อ๋อ ไปดูกันไปดูกัน ไอ้นี่ไงปะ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 
แม่ไม่
มันเหมือนเป็นหนูยักษ์ปะ
หนูยักษ์ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
หนูยักษ์หนูอะไรชื่ออะไรอ่ะ อ่ะไปทำนำแม่ไปดู
นี่ไง
อ๋อ อันเนี้ยจิงโจ้แคะเผือก
เนี่ยเจ้านายจะพูด
มันเป็นเผือกลูก
เผือกเผือก
เผือกเผือก อันนี้อะไร อย่าเข้าไปใกล้เจ้านายจะมามีถ้วยอาหารถอยถอยหลังออกมา
มันกัด เมื่อกี้ไปเห็นมันกัดไอ้นี่รั้วมันกัดรั้ว
อยู่เฮ้ยหยุดอย่าไปใกล้นะมันไปยังมันกัดมือพี่พี่เจ้านายเรา อย่าอย่าอย่าจับโกงไม่ได้
เนี่ยมีกระต่ายข้างในอะไรเข้าไปข้างในได้มีกระต่าย
อะไรแบบโดไลท์
ไม่
นายนายตรงนี้ลูก
จับได้ไหม
นิดหน่อยได้
ตัวนี้นี่น่ารักจังเนี่ยเนี่ยตัวนี้น่ารัก กระยะเบาๆกระยะจับบ่อยนะ
มันไม่กินเลยแม่
ห้ามไปจับหน้านะ
มันอิ่มแล้วอะลูก
อายะมามือ เออ นี่นี่เจ้านาย กระยะกระยะมานี่ กระยะมาเดินกับ
ด้านในก็จะมีร้านอาหารนะคะ มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีข้าว ก็มีที่นั่งวิวริมน้ำอย่างนี้เลย ดี ลมเย็น
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แกมีแมสอีกป่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันขี้
ปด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 
แม่ข้าเพื่อนมาสัมผัสเดี๋ยวข้าได้กินแล้วสัมผัส เดี๋ยวเดี๋ยวรอยี่แป๋วมา
ฉันไม่ให้กินฉันไม่ให้กิน
มันไม่มีอะไรแล้วลูก
ต่อมที่มันเป็นเลนเหมือนกันทุ่งไง
อ่ะปิ้นก็ปิ้นเดินไปลูก
เออนั่นแหละก็มันเป็นถนนแบบนั้นเอง
เดินจูงไปเดินจูงไป
ถนนเส้นเล็กอย่างนั้นแน่
เดี๋ยวพอผ่านหน้าวัดหรือหลังวัดมันจะโอเค
ไม่รู้ว่าลำบาก
นี่ไงมาโมเสสเนี่ยฮะ
นี่ดูดิมันกิน
อืม
ว่าแอนดี้ไฟไม่มีใครมามาแย่งมาเลย ไม่ให้มันเปล่า เรามาให้อ๋อจระเข้กัน
อุ้ยติดฟันแล้วน่ะ อืม ก็ป้อนให้กับปากเลยมั้ง
เจ้างูมัน ใหญ่เลย โอ้
อืม
น่ากลัว
มันใหญ่ลูกมันใหญ่
พี่จ๋ามันน่ากลัว
นี่ดูสีนี้ดิลูก
ทำไมอ่ะ สีสวยอ่ะ มีงัวเหลือง
งัวเหลือง เจ้านายผัดพี่เขาลูก
ลิ้นค่อยช้อนคอ
วินไม่กลัวเจ้านายถอยเฮ้ยปอยมีกล้องใหญ่ บ๊ายบาย อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้ใคร
ให้เจ้านายด้วยนะครับ
บ๊ายบาย